ใน อี พี แรก จะได้คุยถึง พุทธคุณหรือกระแสการวิ่งของพุทธคุณของสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งสมเด็จวัดระฆังไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ตาม จะมี กระแสการวิ่งของพุทธคุณที่เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันเลย วันนี้ มีเวลาก็อยากจะคุย มีเพื่อนๆ ที่ถามเข้ามาว่า กระแสการวิ่งของพุทธคุณของวัดระฆังเป็นแบบไหน ซึ่งกระแสการวิ่ง ของพุทธคุณ ของพระสมเด็จวัดระฆัง เป็น กระแสการวิ่ง ที่วิ่งลงมาจากหัวของเรา ถ้าเราจับพุทธคุณจะวิ่งจากหัวของเราลงไปจดสะดือ นั่นก็หมายถึงว่า เป็น พุทธคุณที่ครบเครื่อง ครอบจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เสริมอำนาจบารมี คงกระพันชาตรี รวมทั้งโชคลาภ และการทำมาหากิน มีความเจริญรุ่งเรืองสำหรับผู้ที่ มีไว้บูชา ฉะนั้น สมเด็จวัดระฆังจึงเป็น พระเครื่องที่ ทุก คนที่สะสม มีความปรารถนาจะได้ครอบครอง แต่ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระที่ มีความพิเศษ แปลกกว่าพระอื่นๆ ไม่ว่าท่าน จะยากดีมีจน ถ้าท่านมีบารมี ที่ เหมาะสมหรือบารมี ที่มีคุณงามความดี ท่านก็จะมีไว้ครอบครอง สังเกตง่ายๆสำหรับสมเด็จวัดระฆัง แม้เนื้อจะมองดูว่า มีคราบมี สิ่งต่างๆที่สะสมอยู่ก็ตาม แต่ถ้าท่านได้พิจารณาดูดีๆของเนื้อมวลสารแล้วจะเห็นได้ว่า จะมีความสดใส ไม่ได้เศร้าหมองหรือไม่ได้เหมือนกับโคลนตม ถ้าเหมือนกับโคลนตมหรือเศร้าหมอง แสดงว่านั่นไม่ใช่สมเด็จวัดระฆัง เพราะสมเด็จวัดระฆังย่อมมีเนื้อที่ เราได้มองแล้วจะมีความสบายใจ สบายตา และก็ มองมีมิติ ไม่ว่าจะมองในด้านข้าง หรือด้านไหนๆ ก็จะมีมิติที่เราสามารถชมแล้วไม่เบื่อตา ด้วยเหตุนี้สมเด็จวัดระฆัง จึงได้ชื่อว่าจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง ด้วยเหตุที่การวิ่งของกระแสพุทธคุณ ก็วิ่งจากศีรษะลงมาจนจดสะดือ และไม่เหมือน พระเกจิทั่วๆไป ใน อี พี นี้ ก็ขอจบการ ให้ความรู้เกี่ยวกับ พุทธคุณกระแสการวิ่งของพุทธคุณของสมเด็จวัดระฆังไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ